สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดทรัพย์สินสวนพระมหากษัตริย์จังหวัดเพชรบุรีครับ เมื่อมาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้ว ของดีที่นี่ที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือขนมหม้อแกงครับ วันนี้นอกจากจะได้มาชิมขนมหม้อแกงแล้ว ผมยังจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้หญิงแกร่งท่านหนึ่ง ซึ่งอยู่เบื้องหลังร้านขนมหม้อแกงที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบุรีแห่งหนึ่งครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามผมมาครับ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และที่อยู่ข้างๆผมนี้คือคุณแม่สมาน กลิ่นนาคธนากรเจ้าของร้านขนมหม้อแกงแม่สมานแห่งนี้ครับ แม่ครับ ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ก็เปิดตึกประมาณ30 กว่าปีแล้ว
อืม
เล่ร่อนไป <laughs> หาบเรื่อยๆไปพอจะได้ซื้อร้านเนี่ย
อืม อ๋อจริงๆขายมานานแล้ว แต่กว่าจะมีลงหลักปักฐานเป็นร้านตรงนี้ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ
ใช่ ใช่ ใช่พ่อเริ่มมาตั้งแต่18
ครับ ครับ
ที่เริ่มมาก็
อืม
หาบเล่
ครับ
สมัยก่อนนั่งฝั่งนู้น
อ๋อเหรอฮะ
นั่งฝั่งนู้นอาศัยเขานั่งนู้นแหละแล้วก็นี่เขาเป็นร้านผ้า
ครับ ครับ
ก็พอได้สักชั่วโมงฝ่าๆก็ไปเล่ต่อ
อืม
ไปเล่ต่อไปเรื่อยๆแล้วพอเย็นหมดก็กลับบ้านอยู่แบบนั้นแหละ
ครับ
เมื่อพศ36ไปผ่าตัด
เป็นอะไรครับ
หมดลูกโตก็เลยไม่ได้หาบก็เลยไปหาซื้อรถเก่าๆคันหนึ่งสำหรับ
ครับ
ว่าขับมา
อืม
ที่ร้านนี่แหละพอจะซื้อตรงนี้ได้อะ ก็นานมาก
ครับแล้วตัวแม่เองเป็นคนเพชรบุรีนี่ป่ะครับ
เป็นคนราชบุรี
ครับ
พอแต่งงานถึงจะมาอยู่เพชรบุรี
อืม
แต่ตอนที่อยู่ที่ฝั่งราชบุรียังไม่ได้แต่งงานก็เป็นลูกจ้างเขา
ครับ
หาบของไปกลับ10 กิโลวันละ5 บาท
หาบอะไรไปขายครับ
หาบเข่งไปใส่กุ้งใส่ปูอะไรเงี้ย
อืม ครับ
พอกลับมาเสร็จก็มาแขกพ่อแม่
ครับ
ทำนาเกี่ยวเสร็จอะไรเสร็จก็เก็บข้าวตกขายเก็บข้าวตกหมายความว่าข้าวที่มันตก
ครับ อืม
จากข้าวเกี่ยวอ่ะ
ครับ
มาขายแล้วก็มาบี้ให้เป็นเม็ดก็ตวงลิตรขาย
แล้วพอมาอยู่ที่นี่เริ่มลงหลักปักฐานในชีวิตดีขึ้นไหมครับ
ไม่ดีแล้วอดอยากมาก
อ๋อทำไมอะฮะ
ก็แบบว่าเหมือนอยู่อ่ะคนโตมีลูกคนโตก็มีแล้วก็ไปฝาก ฝากยายเลี้ยงพอมีคนที่สองเสร็จก็ต้อง ลำบากที่ว่าขายก๋วยเตี๋ยวก็ชามละบาท
ครับ
แล้วใส่แม่ผัวกินไปวันๆหนึ่งอ่ะแล้วก็แบบว่าเอาน้ำข้าวอ่ะพอเช็ดน้ำข้าวเสร็จก็
อืม
กระลายผสมให้ลูกดูดมาอีกคนหนึ่ง
แม่มี3คน
มี3 คน
โหยิ่งลำบากแย่ดีครับ
ลำบากตอนคนเล็กยิ่งลำบากใหญ่พอได้สักหน่อยก็ต้องมาเป็นลูกจ้าง
ครับ
จ้างป้าที่เพชรบุรีนี่แหละ
ฮะ
มาทำข้าวมันส้มตำขายมาทำอยู่กับป้าเสร็จ ป้าเลิกไปก็เริ่มทำเอง
ก็น่าจะดีแต่ว่าต้องมีต้นทุนแม่มีเงินทุนมาต่อยอดตรงนี้เหรอครับ
ไม่มีหรอกมันทุนไม่มีหรอกแต่ว่าเราใช้ที่น้อยอะเหมือนว่ามีน้อยก็ทำน้อยอะอย่างวันนี้น้อยพรุ่งนี้ก็เพิ่มหน่อยนึงแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆไงแบบทำมาได้อีกสักพักหนึ่งอะชาวบ้านก็แบบมันเข้าไปหาเงินตามร้านแล้วเขามีดอกมีอะไรก็เลยมาเอาที่เราเราก็บอกว่า
อืม อืมครับ ครับ ครับ
ได้สัก3 วัน 4 วันก็มาเอาสัก100
เอามายืมเงินแม่
ยืมเงินสัก100ก็รวมให้อะที่ยืมนะก็คือ ตอนที่จะมาจ่ายก็เป็นราคาข้าว
เอาไม่เขาไม่ใช่กู้
ไม่ได้กู้
ไม่ใช่ว่ายืมมา100พอเขามาคืน100ป่ะแม่
ก็คือ100 100ก็เท่ากับราคาข้าวที่ว่าข้าวถังละเท่าไหร่
ครับ อ๋อ คืนเป็นข้าวไม่ได้คืนเป็นเงิน
ใช่
โอ้แล้วแม่ได้อะไรครับ
ก็เก็บไว้ไงพอหน้าทำหน้าเกี่ยวเก็บเนี่ยมันถูก
ครับ ครับ
ก็เก็บไปอีกหน้าหนึ่ง
อืม
มันก็จะมีราคาอีกเท่าหนึ่งก็เอาตัวนั้นแหละเอามาขายแล้วก็ทำทุนต่อไป
แม่ก็มีหัวการค้าเหมือนกันนะตอนนั้นโอ้โหแสดงว่าได้คืนมาเป็นข้าวแล้วเก็บข้าวไว้แล้วมาขายอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วเป็นยังไงมายังไงจากข้าวแล้วมาเป็นขนมอะแม่
หาบข้าวมันส้มตำเรื่อยๆมาอย่างเงี้ยนี้ก็หาบเล่มามัน7 วัน7ที่แล้วลูกค้าก็เบื่อไง
ครับ
ลูกค้าก็ถามว่าทำไมไม่ทำขนมมั้งล่ะแล้วก็ทำไม่เป็น
อืม
ไม่เป็นก็มาเริ่มหัด ก็หัดทำใส่ไส้อะทำใส่ไส้แต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่แต่เกลือมา
<laughs> แล้วรสชาติเป็นยังไงแม่
คนมันก็เค็มๆลูกค้าชิมว่าอ้าวมึงไม่ใส่น้ำตาลเอาใส่ด้วยเหรอ พอชิมไปแล้วเขาก็ทุยทุยทุย มาอร่อยเลยมาน
เอาโกรธเขาปะเนี่ยฮะ
ไม่โกรธ
อ้าวเหรอฮะ
เขาติอ่ะเขาติให้เราได้ดีไง
อืม
พอกลับไปทำใหม่ก็หัดใส่น้ำตาลใส่อะไรกลมกลืนก็มาให้เขาชิมอีกเขาบอกว่าเออ ดีแล้ว
อ่า
อร่อยแล้ว
ครับ
ใส่ไส้เสร็จ ก็ทำขนมกล้วยขนมกล้วยวันแรกก็ดีอ่ะ
ครับ
พอวันหลังก็ไม่ดีมันไม่นิ่งเพราะเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆ
มันไม่นิ่ง ฮะ นี่เท่ากับแม่ค่อยๆหัดทำทีละอย่างแล้วต่อจากนั้นมีอะไรอีกไหมฮะ
หลังจากนั้นก็มีข้าวเหนียวตัดเนี่ยคือที่บ้านเผาข้าวหลามกินเผาแล้วไม้มันเหลือ
ครับ ฮะ
ก็จะทำอะไรพอดีพ่อบ้านเขาไป ทำงานเสาไฟก็เลยเหลือแล้วก็เลยใส่ถาดใส่ถาดใส่ถาดไปเอาไปขายก็เอาไปขาย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าทำไมไม่มีหน้าล่ะกลับมาทำหน้า
อือหือ
ทำหน้าเสร็จก็ส่งไปที่ร้านข้าวย้อยชวนชิมนี่แหละ
ครับ
เขาก็เขียนหนังสือมาว่า หน้าดำเหมือนดิน
เขาชมเหรอแม่
เขาชมเขาติมาที่หน้าดำเหมือนดินเนี่ยถ้ามันใช้หม้อปีเนียมคนนะใช้พายกระบวยคนเนี่ยมันจะหม้อมันจะกัดกันแล้วมันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบว่าเป็นดำๆอ่ะ
<laughs> ครับ ครับ โอ้
เราก็มาคิดอ๋อทำไม้พาย
เออครับ
เอาไม้พายไม้คน
ครับ
พอไม้พายไม้คนนี่ก็ไปส่งให้เขา
ครับ
เขาบอกโอเคใช้ได้แล้วพอใช้ได้แล้วก็หาบนี่มาเรื่อยๆอ่ะหาบนี่มาก่อนทีนี้มันส่งตำร้านแล้วอย่างขนมหม้อแกงอ่ะนักท่องเที่ยวอ่ะเยอะก็ต้องการขนมหม้อแกงแต่มันไม่มีอ่ะ
ฮะ ครับ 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 ครับ
มันทำไม่ทันเราก็เลยคิดทำขนมหม้อแกงขึ้นมา
เริ่มต้นจาก ข้าวเหนียวตัดเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองฮะ
ใช่ ใช่แล้วก็ได้ออกรายการทีว
อ๋อี แล้วค่อยมาขนมหม้อแกง
ใช่แล้วก็มาขนมหม้อแกง
โหนี่ต้นกำเนิดไม่ใช่ธรรมดานะครับเรื่องราวนี้ ค่อยๆเรียงเรื่องมาทีละอย่างลองผิดลองถูกแม่แล้วสูตรขนมหม้อแกงแม่ทำเป็นมาก่อนไหม
ใช่ ไม่เป็นเลย
เอามาจากไหนฮะ
ก็คิดเองอะ
เหรอฮะ
คิดเองทำเองอะทำวันแรกก็บอกว่าแข็งแล้วก็หวานขายไม่ได้ไงก็ต้องทิ้งไป
ครับ อืม
ก็หัดใหม่ลองจนฟ้าว่าพอจะได้ก็มาให้เขาชิม
ฮะ
พอเขาชิมเสร็จไม่อร่อยเลย
รู้สึกไงฮะคำชมนี้
ไม่ รู้สึกดีใจว่าเขาบอกความจริงไง
<laughs> เออ น่ารักดีฮะ
เขาบอกความจริงว่าเราไม่อร่อย
ครับ
เราก็กลับไปทำใหม่พอมันได้ดีแล้วก็ให้เขาชิมใหม่พอคนลูกค้าบอกว่าอร่อยแล้วเราก็ทีนี้ก็เริ่มจับจุดว่าต้องชั่งหมดทุกอย่าง
ครับ อืมต้องมีสูตรที่แน่นอน
ต้องมีสูตรที่แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ให้หัดทำที่โรงงาน
ที่ไหนครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
โอ้โหแม่เข้ามานี่ กลิ่นหอมอบอวนหมดเลยนะครับ
เราทำสดๆใหม่ๆนะ
จ้ะ วันนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็มีหม้อแกงทุเรียน แล้วก็แกงไข่หม้อแกงเผือกแล้วก็หม้อแกงถั่ว
โอ้โหพูดถึงหม้อแกงนี่ของโปรดของชอบผมเลยนะครับทำยากไหมครับแม่
มะพร้าว ก็ขั้นตอนที่ทำเองหมดมันก็ยากที่ว่าต้องมาเริ่มล้างมะพร้าวตอกไข่คั้นกะทิแล้วก็ผสมมันก็นานพอสมควร
ครับ นานกันนะ กว่าจะได้ถาดหนึ่งไม่ง่ายนะ
ใช่
แม่แล้วอย่างผมนี่พอจะทำได้ไหมครับ
ทำได้เก่งอยู่แล้วได้เลย
โอเคงั้นขอไปหยอดดูนะแม่
จ้ะ จะหยอดตรงนี้สำคัญมากถ้าเราหยอดทีเดียวหมดเนี่ยทีหลังเนี่ยฟองมันจะไม่เหลืออันนี้มันก็ไม่เหลือมันก็ไม่เท่ากันไง
ครับ โอ้มันมีเทคนิค
ใช่อ่ะลองหยอดดูอ่ะ
แสดงว่าแม่นี่ลองผิดลองถูกมานานใช่ไหมครับ
ลองมากเลยลองผิดลองถูกมากเรื่องหน้าขนมเนี่ยนั่นแหละ
อืม
ถ้าเราใส่มากแล้วฟองมันหมดเอาใส่น้อยๆ
พอได้พอได้แต่ช้าหน่อยนะครับ
เก่งมาก
โอ้โหแม่ แม่ นี่แม่ลองผิดลองถูกนานเนอะกว่าจะได้สูตรที่ลงตัวขนาดนี้ฮะ
โอ้ยตอนแรกอ่ะเปิดไฟแรงปูดหมดเลยยุบเหลือครึ่งถาด
ฮะ
แล้วก็แข็งเป็นก็ทิ้งก็ไม่มีสูตรไงก็ลองผิดลองถูกอ่ะเดี๋ยวนี้หยอดเอาเองอ่ะ
โอ้ ครับ
อ่ะเอก
ให้มันบวมๆใช่ไหมฮะ
อ่ะ เดี๋ยว
ผมแอบได้ยินว่าแม่ได้รางวัลคนดีสีเมืองเพชร
ดีเมืองเพชรก็เหมือนว่าทำด้านอาหารนี่แหละ
ครับ
อาหารที่เราทำเนี่ยเหมือนว่าแบบว่าทำแล้วพบความสำเร็จที่ว่าเราทำขึ้นมา ดีเด่นแล้วก็แบบว่า ถูกใจลูกค้าและสามารถที่ว่าเวลาเขาสั่งมาอย่างเงี้ยได้ความต้องการที่ลูกค้าสั่งใช่
ครับ ได้รางวัลแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ภูมิใจอ่ะ
อ่า
ที่ว่าเราได้แบบนี้ก็ภูมิใจ
หายเหนื่อยเนอะที่ลองผิดลองถูกมาตั้งนานนะครับ
ใช่หายเหนื่อยเตาเนี้ยเดี๋ยวพอจุดไฟเสร็จแล้วก็จะอบแล้วก็จะให้พวกเราชิมกันดูเอาคนที่ทุกคนที่คนเนี้ยคือว่าหน้ามันจะได้เรียบจาก
ครับ นานไหมครับกว่าจะเสร็จนะฮะเข้าไปอบ
ก็ ตีแต่ว่าเป็นชั่วโมงอะ ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2
โอ้
ชั่วโมงถ้าจะให้ดี
อุณหภูมิไฟเท่าไหร่ครับ
200 องศา
200 องศาเป็นชั่วโมงเหมือนกันเลยฮะ
เป็นเกือบ 2 ชั่วโมง
เป็น2 ชั่วโมง โอ้นี่ ต้องทำเผื่อไม่ใช่ทำตอนหิวนะ
ใช่ใช่
<laughs>
ลองชิมดูที่เราหยอดกันเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้ที่ฝีมือผมหยอดครับ
ใช่
โอ้โห อืม อร่อยครับแม่แล้วแม่ไอ้แพ็กเกจอันนี้อะไรเนี่ยครับ
เผือกเหมือนกันแต่ว่าอีกแพ็กเกจหนึ่ง
ครับ
ที่เราส่งออกได้แล้วก็ส่งตามห้าง
อืม ผมว่าอันนี้ดีนะครับอันนี้หม้อแกงบางทีจะกินก็ต้องกินหลายคนอันนี้พอดีหนึ่งคนก็ไอ้ถ้วยเล็กที่ผมหยอดด้วยใช่ไหม
ใช่เพื่อที่
ก็ รสชาติเดียวกันครับอร่อยครับผมว่ากินง่ายครับพอดีครับอันนี้แม่ต้องตื่นมา
หยอดนั่นแหละ
เทหรือมาทำขนมหม้อแกงตั้งแต่กี่โมงครับ
ก็ตื่นตี 3ไปมาเก็บอุปกรณ์มั่งอะไรมั่งมันก็ประมาณตี 3:30
ครับ
ที่เราจะลงมือหยอด
โอ้แล้วทำถึงกี่โมงครับ
ประมาณ8 โมงฟ้าก็เสร็จแล้ว
ทำอย่างนี้ทุกวันเลยป่ะครับ
ทุกวัน
โอ้โห
แล้วก็เลยก็พักผ่อนแล้วก็ตื่นขึ้นมาเตรียมอุปกรณ์ทำ
อืม
เรื่องอื่นต่อไป
เหนื่อยไหมเนี่ยครับ
ไม่เหนื่อยสนุก
สนุก พอแม่เริ่มมีการขายส่งแล้วหาบเล่ก็เลิกทำแล้วสิครับ
เลิกไม่ได้หรอกเลิกแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มานั่งเหงาแล้วก็ไม่มีรายได้อะไร
ครับ
ก็ไม่เอาแล้ว ก็ที่ส่งไป ก็เราก็ทำอีกส่วนหนึ่ง เอาไปเล่ขายไปไม่หมดก็แจก
ครับ
มั่งแลก
ครับ
กับข้าวมากินมั่งของเราทำแล้วเหลือเนี่ยเราไม่ทิ้ง ก็เราสามารถว่าให้กับคนที่รู้จัก
ครับ
มั่งมันก็เป็นการที่ว่าแบ่งปันกันไปก็ได้เป็นเงินเก็บ
อืม อืม
แล้วก็นี่ก็ทำทุนไปอะไรไปก็ได้แบบซื้อของแต่ละวัน มันก็มีรายได้งอกขึ้นมาตรงนี้
อ๋อ โอ้ขายส่งนี่เป็นเงินเก็บส่วนขายรายวันก็เป็นค่าครองชีพ
ใช่
แม่นี่ขยันเนาะ <laughs> ไม่หยุดไม่อยู่นิ่งเลยนะครับก็ค่อยๆเติบโตจนได้ร้านที่อยู่ที่ตลาดเป็นร้านแรกใช่ไหมครับ
ใช่เป็นร้านแรกใช่
แล้วพื้นที่ตรงนี้ครับตรงนี้เราเช่าหรือเราซื้อเป็นของเรา
ซื้อตั้งบศ27 ที่ลึกประมาณ3
อืม โอ้เหรอฮะ
เมตรน่ะ ที่เนี่ย
โอ้ที่เรานั่งนี่คือแต่ก่อนลึก
ใช่ ลึกประมาณ3 เมตรน่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อยๆถมทำมาเรื่อย
โอ้ แพงไหมเนี่ยครับที่นี่พื้นที่เท่าไหร่ครับ
ๆพื้นที่ก็เป็นโฉนด5 ไร่ซื้อไว้35,000
โอ้ถูกมากเลยนะฮะ
ไม่มีคนซื้ออ่ะ
ครับแม่ซื้อที่ตรงนี้กะทำโรงงานป่ะครับ
เปล่าไม่มีความคิดไม่เคยคิดเลยว่าซื้อไปอย่างนั้นยังไม่รู้จะชะตาชีวิตจะไปยังไง
ตอนนั้นก็หารายได้ก็ยากแต่ทำไมคิดตัดสินใจต้องลงเงินก้อนหนึ่ง35,000เพื่อมาซื้อที่อย่างนี้
15,000นี่ก็ไม่มีตังค์ก็ต้องไปหาเขามาก่อนก็ไม่มีที่จะอยู่
อืมครับ
ที่คิดจะซื้อคือไม่มีที่อยู่แล้ว
ทำไมอะครับแล้วอยู่ที่ไหนอะตอนนั้น
ตอนนั้นก็ไปเช่าที่วัดอยู่ไง
ครับ
เช่าที่วัดอยู่แล้วทีนี้ถนนผ่าตัดบ้านอ่ะเหมือนถนนไล่แล้วอ่ะ
ฮะอืม
ก็จะไปอยู่ที่ไหนล่ะหาซื้อที่ไหนก็ซื้อไม่ได้
ครับ
แต่ซื้อยังนอกเราก็ไม่มีตังค์
ครับ
ตรงนี้ไม่มีคนเอา มันก็แปลว่ามันถูก
อืม ตอนที่แม่ซื้อบอกว่าโอ้โหลึกกว่านี้3 เมตรแล้วแม่ทำไงฮะ
ค่อยๆซื้อมาทีละคันสองคันก็เกลี่ยเอาจอบ
ซื้อซื้ออะไรซื้อดินเนี่ยฮะ
เกลี่ยไปเรื่อยๆ ซื้อดินมารถบรรทุกอะที่คันเล็กๆเข้ามา
อ๋อเหรอฮะ จ้างเขาเกลี่ย
จ้างไม่เราเกลี่ยเองอะเอาจอบเราจอบเกลี่ยไปเรื่อยๆอะก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็ค่อยท่องไปเรื่อยพอปลูกบ้านอยู่สักหน่อยหนึ่ง
แม่เกลี่ยเองด้วยฮะ อือฮึฮะ
ย้ายมาอยู่บริษัท 30ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยนะ
ครับ ครับ
นั่นแหละก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา
ค่อยๆถม
47 46อะ ถมหน่อยเดียวตรงนี้ถมหน่อยเดียว
ฮะ
ก็ถมหน่อยเดียวแค่ตรงนี้ พอปลูกโรงงานมั่งอะไรมันค่อยๆไป
ดูแม่ก็เป็นคนที่เขาเรียกค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีน้อยใช้น้อย
ใช่ ใช่
มีมากค่อยๆค่อยๆให้มันเติบโตไม่เร่งตัวเองว่าแต่ทราบว่าแม่ส่งไปต่างประเทศไปประเทศไหนบ้างเนี่ย
มันไปจีนแล้วก็ไปอเมริกา
ครับ
ไปเกาหลีอีกที่หนึ่งก็
ไปทำตลาดไปเมืองนอกได้ยังไงฮะ
ไปเมืองนอกก็เหมือนอย่างนี้แหละพอมาอย่างนี้ก็มาคุยก็ชักชวนว่าส่งเข้าหน้าแล้วเขาก็มาติดตาม
ฮะ ครับ
ก็ทำส่งเขาอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ย เราทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่รู้ภาษาอังกฤษก็พูดไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นก็ได้แต่แบบมาซื้อแบบนี้ก็ซื้อมาก็จ่ายมาแล้วก็เขาก็เอาไปส่ง
ครับ แหมกลายเป็นขนมที่แม่ทำนี่เป็นของที่มีคุณภาพนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ดังแค่ในประเทศนะครับแต่ว่าต่างประเทศก็รู้จักและเป็นที่ยอมรับด้วยดูดิครับคุณภาพได้ด้วยมีการแพคเกจจิ้งอย่างดีฮะ
แล้วก็ไม่ใช่จะมีตัวนี้ก็ยังมีตัวอื่นอีกที่ลูกน้องกำลังทำเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ๋อ อ๋อ อ๋อดีเลยครับมีอย่างอื่นด้วยเหรอครับ
ใช่
อ๋อ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โก๊แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
จ๊ะเอ๋
<laughs> โอ้โห พนักงานบรรจุหีบห่อ
อืม
อยู่กันเยอะเลยนะครับ
อ่า
โหนี่กำลังบรรจุหีบห่อกันนี้ไปส่งที่ไหนกันบ้างครับ
ก็ส่งห้างมั่งแล้วส่งมันที่ร้านของฝากมั่ง
ครับในจังหวัดอย่างเดียวครับหรือว่าไปทั่วประเทศเลยครับ
มันไม่ทั่วประเทศหรอกในจังหวัดมั่งแล้วก็แบบก็ต่างจังหวัดมั่งอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ครับแล้วส่งอะไรบ้างครับ
ก็ส่งก็มีแบบขนมนี่ก็มีทองหยิบทองหยอดฝอยทองแล้วก็ อย่างขนมอีกอย่างอีกสดอีกอย่างก็มีหม้อแกงแล้วก็มีขนมถ้วยที่ส่งอะนะ
ครับ อืมเดือนหนึ่งนี้ออเดอร์เยอะไหมครับ
ในเดือนก็อายุมาก100 ล้านก็ได้ไม่ใช่อายุน้อย100 ล้านอะ
นี่
<laughs> อายุมาก100 ล้าน
อายุมากหลายล้านนี่ แม่ที่โรงงานนี่มีหน้าร้านด้วยเหรอครับ
มีหน้าร้านด้วย
แม่แล้วดูสินค้าที่บางชิ้นที่ผมรู้สึกแบบเป็นสินค้าที่แม่ไม่ได้ทำเองด้วยนี่ใช่ไหมครับอย่างนี้ฮะ
ก็มีของเอาของชุมชนน่ะมาช่วยกันด้วย
ก็แสดงว่าช่วยชุมชน
ช่วยชุมชนด้วยแล้วก็เราก็มาขายวางขายเป็นของที่แห้งที่อยู่ได้ทน
ครับ ครับแต่สินค้าส่วนตัวของแม่นี่ได้ข่าวว่าได้โอท็อปด้วยป่ะครับ
ไอโอท็อปแล้วก็เราก็ประกวดก็ได้5 ดาวมาตลอดตั้งแต่เริ่มตั้ง46พอ 47ก็มีคัดการคัดสั้นกันมาตลอดยันเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
ก็ได้5 ดาวมาทุกตัว
อ๋อได้5 ดาวมาตลอดด้วยครับแล้วอาคารนี้สร้างนานยังครับ
ใช่ เริ่มอ่ะ46 47ก็มาเสร็จ 48
อืม อืมช่วงที่ได้โอท็อปเลยนะฮะ
ใช่ช่วงที่ได้โอท็อป
แม่ครับที่เมื่อกี้แม่บอกว่าสินค้าของแม่ได้โอท็อปตั้งแต่ปี46ต่อเนื่องกันมาเรียกได้ว่าหลายปีเลย ได้5 ดาวด้วยใช่ไหมครับสินค้าตัวไหนครับ
ได้ฮะ ก็ ก็มีขนมหม้อแกงสมัยก่อนเขาเรียกหม้อแกงเฉยๆ
อืม ครับ
ตอนหลังก็มาแบบพัฒนาว่าต้องมีเป็นชื่อเผือกชื่อถั่วชื่อไข่อะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
ปีนี้เอาขนมหม้อแกงที่จะขึ้นคัดสรรที่ระดับ5ดาวระดับประเทศอ่ะก็มีขนมหม้อแกงเวย์โปรตีน
อืม
แล้วก็
ครับ
ทองม้วนรสหวานแล้วก็
ครับ
ข้าวตูมะพร้าวอ่อนพูดถึงว่าที่เราได้5ดาวมาตลอดอ่ะมีปีหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับอืม
ให้ลูกน้องทำปีนั้นดาวตก เหลือ 2ดาว
อืม เอาดาวไอ้ดาวที่เคยได้มันร่วง
ดาวมันร่วง
หายไปสามเหลือสอง
เหลือ 2ดาว
แล้วทำไงอะแม่
ก็พัฒนาใหม่โดยที่ว่าพัฒนาชุมชนน่ะสนับสนุนทำตัวใหม่ขึ้นมาคัดสรรใหม่ก็เลยคัดสรรเป็นขนม
อืม ครับ
เค้กหม้อแกงแต่ว่าให้ชื่อว่าขนมเค้กขนมไทย
อืม อืมครับ
ก็ไปคัดสรรก็ได้5ดาวทำแล้วต้องพัฒนาเรื่อยๆปล่อยไม่ได้
คราวที่แล้วเผลอปล่อยไปนิดเดียว
เมื่อแล้วพอปล่อยไป
หายไปสองดวงฮะ
3ดวง
โอ้สามดวง
<laughs> 3 ดวง
เนี่ย อันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่า
เหตุผลที่ว่า
ทำไมแม่ต้องตื่นทุกตีสามเพื่อมาคุมการผลิตแสดงว่าตั้งแต่ตลอดเส้นทางที่แม่เริ่มทำงานมานี่เจออุปสรรคมาตลอดมีอุปสรรคไหนไหมครับที่ทำให้แม่รู้สึกท้อฮะ
ที่ท้อเนี่ยคือทำที่อะไรไม่สำเร็จแล้วมันจะท้อจนแบบบางครั้งก็ไม่อยากทำแต่ความที่ใจรักอะแบบว่าไงอดทน ทำอะไรต้องให้พบความสำเร็จ
ครับ
ถึงจะหยุดได้ตัวนี้ถ้าเราทำดีแล้วพัฒนาได้แล้วดีเราหยุดได้
อืมแม่ครับแล้วหลักการในการดำเนินชีวิตของแม่คืออะไรครับ
เราต้องให้เขาไม่ใช่ว่าเห็นกับตัวที่ว่าเริ่มต้นที่ว่าไปขายแล้วเราไม่มีที่ที่จะขายก็เล่ร่อนเรื่อยไป
อืม ครับ
พอเหมือนว่ามีลูกค้ามาซื้อก็จอดหน้าร้านแม่ค้าเขาก็ไล่ คือเราต้องมี มิตรสัมพันธ์กับเขาก่อนนะเหมือนว่าบางทีของเนี่ยของที่มันเหลือแต่ไม่ใช่ของที่เสียนะของดีอ่ะก็แจกเขามั่งหรือว่าแลกกับข้าวกันมั่งอะไรมั่งแต่ต่อทุกๆร้านน่ะต่อมาเดี๋ยวนี้ในตลาดที่ไปนั่งเถอะวางเถอะใครซื้อนั่งเถอะวางเถอะก็คือเราต้องให้เขาไม่ใช่ว่าเห็นกับตัวที่ว่า
อืม อืม
อยากได้ของเขาแล้วจะไม่ให้เขาอย่างเงี้ย
หลักในการดำเนินชีวิตของแม่คือการให้แล้วหลักในการทำงานของแม่ล่ะครับคืออะไรครับ
ทำอะไรอย่างหนึ่งอ่ะเราต้องทำด้วยความพอเพียง ที่ว่าเหมือนว่าเรามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ กับการงานที่เราทำแล้วก็อย่างหนึ่งที่จิตใจขอให้มีคุณธรรมประจำใจไว้เราอย่าไปคิดสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นแล้วก็มีแต่ให้เขาและดีที่สุดไม่หมดหรอก
เห็นว่าทุกวันที่1พฤศจิกาจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการให้ที่แม่ทำมาโดยตลอดด้วยใช่ไหมครับ
ทำมาตั้งแต่15นะทำบุญ ให้เจ้าที่เจ้าทางหรือบรรพบุรุษ พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เราอาศัยอยู่ตรงนี้นิมนต์พระมาสวดประมาณเกือบ200 องค์แล้วก็แจกทาน
ครับทำไมถึงเลือกวันนั้นนะครับ
อย่างณเวลานี้ ก็ที่เรียกวันนั้นก็คือ เป็นวันตายของแม่วันสุดท้าย
เราก็ทำกิจกรรมแห่งการให้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกปีเลยฮะ
ใช่ใช่ ใช่
กำลังใจในการทำงานของคุณแม่คืออะไรครับ
ครอบครัวก็ต้องมาก่อน
ครับ
ที่ เรามีลูกก็ต้องดูแลลูกจะต้องส่งให้ลูกอ่ะให้ได้เรียนทุกคนแม่เนี่ยอยากเรียนยังไม่ได้เรียนเลยลูกอ่ะจะมาทำเหมือนเราได้เลยที่จะต้องมาหาบเล่ร่อนอะไรต่ออะไรก็อยากจะให้ลูกอ่ะ อยากได้ให้เป็นใหญ่เป็นโตหรือว่าให้มีงานมีการทำอย่าให้เหมือนแม่แต่ว่า
ครับ
ชีวิตมันแปรเปลี่ยนไปที่ว่ามันมีกิจการขึ้นมา โดยที่ว่า ทำคนเดียวไม่ได้
ครับ
แล้วถ้าจะไปจ้างคนอื่นก็จะคงไม่เหมือนลูก
ครับ
ก็เลยบอกให้ลูกออกจากงานกันมาเราทำทุกวันเนี่ยพบความสำเร็จก็เพื่อลูก
อืม
เพื่อครอบครัว
จะเดินตามแนวทางที่พ่อทำจะจดจำทุกคำที่พ่อให้ จะทำ
เครื่องดื่มสมุนไพรอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
ความเป็นนักสู้ของแม่สมานที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ทำให้วันนี้ สามารถนำพาครอบครัวก้าวผ่านความยากลำบากจนประสบความสำเร็จเหมือนเช่นทุกวันนี้ครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้ครับและก่อนจากกันผมยังมีสกู๊ปดีๆมาให้ชมกันด้วยครับและกลับมาพบกันใหม่ครับในสัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับดูช่อง5กดหมายเลข5สวัสดีครับ
เหมือนพ่อทำไม่เคย
สุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้จากตัวเรา เริ่มการออกกำลังกายอย่างถูกต้องและถูกวิธี จะเป็นการป้องกันและเสริมสร้างสุขภาพที่ดี ป้องกันโรค ส่งผลถึงการทำงานในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพและร่างกาย ในปริมาณที่พอเหมาะ
ไม่รับประทานอาหารที่มีรสหวานจัด มันจัด เค็มจัด ต้องดื่มน้ำบริสุทธิ์ วันละ 8-10 แก้ว เพื่อขับถ่ายของเสียจากร่างกายเนี่ยออกไปภายนอกให้ได้ ควรจะมีการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ เป็นการป้องกันหรือเป็นการคัดกรองไปก่อนได้
ไทยเบฟพัฒนาด้านสาธารณสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีของทุกคนอย่างยั่งยืน
ทำที่อะไรไม่สำเร็จแล้วมันจะท้อจนแบบบางครั้งก็ไม่อยากทำความที่ใจรักอะแบบว่าไงอดทนถ้าเราทำดีแล้วพัฒนาได้แล้วดีเราหยุดได้ทำอะไรอย่างหนึ่งอะเราต้องทำด้วยความพอเพียง ที่ว่าเหมือนว่าเรามีน้อยทำน้อยมีมากทำมากแล้วก็ต้องซื่อสัตย์ กับการงานที่เราทำแล้วก็อย่างหนึ่งที่จิตใจขอให้มีคุณธรรมประจำใจไว้